สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราสองคนมากับ
สวัสดีค่ะ คลีน Covermark นะคะ Moisture Veil lx เนี่ย
โอ้โห ไม่เห็นแป้งเลยอะไม่เห็นความแป้งเลย
คือไม่มีแป้งจริงๆทุกคน อุ้ยเห็นชัดมาก สวยแล้วไม่แต่งแล้ว
ของจริงอะสวยกว่าในกล้องอีก
คนผิวมันและคนผิวแห้งใช้ได้
ใช้ได้ สวยอะทุกคนผิวสวยมาก
อืม
คือปกติเราจะมา review สกินแคร์กันนะคะแต่วันนี้จะเป็นงานผิวแบบ
อืม
makeup ว่าด้วยเรื่องของการใช้ makeup ในการทำให้มันดูผิวมากๆ โดยปกติเนี่ยผลิตภัณฑ์มันก็จะมีตั้งแต่แป้งฝุ่น แป้งผสมรองพื้น หรือเป็น cushion แล้วก็ขยับมาแน่นหน่อยก็คือจะเป็นรองพื้นเลยทีนี้ด้วยความที่เราสองคนอะผิวไม่เหมือนกันเลย
อืม อ่า อืม
คือแพรวเป็นคนผิวมันแพ้ง่าย พี่ฝ้ายเป็นคนผิวแห้ง
แห้งเวลาแบบเราจะต้องแต่งให้ดูคลีน หรือว่าดูงานผิวผิวอะ
อืม อืม
เราจะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นน้ำอะแบบ water tint base อะไรเงี้ยใช่ที่เพิ่มแบบเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิว
ที่มีความชุ่มชื้นใช่ไหม
จะคือหลีกเลี่ยงพวกแป้งเลย
อืม แมท
แป้งรองพื้น แป้งทั่วไป คอมแพคหรือฝุ่นหรืออะไรก็คือแบบถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็คือจะหลีกเลี่ยงเลยเพราะว่าด้วยความคนผิวแห้งอะถ้าใช้อะไรที่มันเป็นแป้งอะมันจะยิ่งทำให้หน้าแครก
อืม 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 ดูดซับความมัน
ใช่ดูดซับความมันออกไป
อืม
แล้วก็หน้าแครกแล้วก็หน้าไม่ติดแล้วก็จะเห็นรอยแบบ
อืม เป็นคราบใช่ไหม
เออเป็นคราบอย่างเงี้ยก็คือจะหลีกเลี่ยงเลยจะใช้เป็นแบบ
อืม
water tint บางทีไม่ถึงขั้นรองพื้นนะใช้เบสที่แบบบางๆที่แบบเพิ่มความชุ่มชื้นหน้าเราจะได้ดูชุ่มฉ่ำ
อืม ส่วนแพรวซึ่งเป็นคนหน้ามัน ปัญหาของคนหน้ามันก็คือพอแต่งไปอ่ะ มันจะหมองแล้วมันก็จะ drop ระหว่างวันได้ง่ายมาก
อืม
พอระหว่างวันเราใช้ชีวิตไปน้ำมันออกมาออกมาออกมา หน้าก็จะหมองมันจะ drop เพราะฉะนั้นงานผิวของเราอ่ะจะต้องมีความคุมมัน
อืม อ่า อืม อืม
เออ แต่ว่าในขณะเดียวกันอ่ะ ความต้องการความคุมมันของแพรวอ่ะ แพรวก็ดันเป็นคนที่ชอบให้มันดูแบบผิวมีความแบบฉ่ำ
ฉ่ำ
มีความเล่นแสงที่ไม่ใช่แบบหันไปแล้วแบบ matte ไปหมดอ่ะ แพรวต้องการแบบเฮ้ยหันไปมาแล้ว
อ่า
<laughs> มีมิติเออ
อ่า
เพราะฉะนั้นไองานผิวของแพรวอ่ะคุมมันจริง แต่ว่าจะต้องคงความชุ่มชื้นอยู่ เออ
ซึ่งทุกคนต้องแยกแยะนะคะว่า
เออ
หน้ามันกับหน้าฉ่ำ
กับหน้าชุ่มชื้น เออ กับหน้าฉ่ำ
ต่างกันนะ
ซึ่งตอนเนี้ยเราสองคนอ่ะเพิ่งได้ลอง
อันนี้นะคะเป็น Covermark นะคะ Moisture Veil lx หน้าตาเป็นแบบนี้เลย
เป็นแป้งผสมรองพื้นของแบรนด์ Covermask
ใช่ดูดิมีลายให้โชว์ปะอันนี้ข้างในก็คือเป็นแบบนี้
อืม ก็คือมีแป้ง แล้วก็มีพัฟ
อันนี้คือใช้แล้วจริงๆนะดู แล้วก็พัฟนุ่มมาก คอนเซปต์เลยนะ คอนเซปต์แรกก็คือบอกว่าคนผิวมันและคนผิวแห้งใช้ได้มันไม่ต้องแบบคนละสูตรอะมันสูตร
อืม ใช้ได้ เออ ปกติมันชอบแยก
ใช้ได้ทั้งคนผิวมันผิวแห้ง
อืมเออ
อ่ะน่าลอง
สิ่งนี้น่าสนใจเดี๋ยวตอนนี้หน้าแตกเดี๋ยวตัดไป ชึบ
นี่นะคะหน้าสดของเราสองคนนะคะ อย่าตกใจไปค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาลองตัวนี้ให้ดูเป็น Covermask นะคะ Moisture Veil LX นะคะ
ก็คือเดี๋ยวจะลองแบบไม่ใช้คอนซีลเลอร์ไม่ใช้รอง่พื้นอะไรเลย
ใช
เดี๋ยวจะใช้แบบตัวนี้อย่างเดียว
จะโชว์ให้ดูว่าแบบที่เราเซอร์ไพรส์อะอยากให้ทุกคนเซอร์ไพรส์ด้วยเพราะว่าตอนเราลงอะ
มันเลิศ อืม
มันเบา มันสบายหน้ามันเข้าผิวอะ
อืม มันแบบลงไปปุ๊บใช่ปะเป็นผิวอ่ะ เหมือนไม่มีความแป้ง
ไม่รู้สึกความเป็นแป้งเลย
เอออันนี้นะคะ ให้ทุกคนดูแบบตัวเนื้อแป้งก่อน คือดูอะมันอาจจะไม่เห็นใช่ปะแต่ว่าถ้าเกิดเราลูดแบบจับไปอ่ะ คือมันจะรู้สึกเลยอ่ะว่ามันเป็นแป้งที่ไม่ได้แป้งแป้งอ่ะ คือตัวแป้งอ่ะมันจะมีความแบบชุ่มชื้น
นุ่ม
เออ มีความนุ่ม แล้วก็มีความลื่นอืม
แล้วก็ลื่นๆเป็นเทคโนโลยี moisture coating นะ
อืม
ที่แบบทำให้ผิวแป้งอ่ะมันนุ่มลื่นแล้วแบบกลืนไปกับผิว
ซึ่งมันลื่นจริงๆ
จริงเซอร์ไพรส์จริงๆ
อืม
อ่ะให้คนหน้ามันลองก่อน
โอเค ทุกคน อันดับแรกเราจะให้ดูกันความสามารถในการปกปิดของน้องเขาก่อนนะคะ ว่ามันสมชื่อ Covermask หรือเปล่า อันนี้คือเป็นรอยสิว เดี๋ยวเราจะ ชึบ
เนี่ย
คือนอกจากปิดแล้วอะมันแนบไปกับผิวมาก
แล้วดูเป็นผิวผิวอ่ะ
เฮ้ย
ขอดู
ทำไมมันถึงดี
เนี่ย ซึ่งดูตาเปล่าอ่ะ
ใช่ คือเมื่อ
ไม่เป็นแป้งเลยอ่ะ
คือตอนนี้ดูตรงนี้มันผ่านกล้องใช่ปะแต่พอมาดูตรงนี้ปุ๊บโอ้โห ไม่เห็นแป้งเลยอะไม่เห็นความแป้งเลยสักนิดเดียว
มันไม่เป็นแป้งจริงๆทุกคน
ที่สุดของความแนบเนียนสนิท
ซึ่งเราสองคนแบบเซอร์ไพรส์มากมาก และยิ่งแบบตอนนั้นวันนั้นที่เราใช้กันครั้งแรกใช่ปะ เราใช้มาประมาณแบบหกชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงอะไม่เติมไม่ซับไม่อะไรเลยอะมันดีมากมันไม่
ก็ยังดีอยู่
drop เลยแล้ว
เนียนมาก
เออแล้วมันเนียนแบบมันผ่องมันฉ่ำเลยอะคือแป้งตัวนี้นะคะ ด้วยการทำงานของ Sandwich Complex Powder และ Moist Change Powder ช่วยป้องกันการหลุดลอก แล้วก็ทำให้เครื่องสำอางติดทนนานทั้งวัน คือความสวยเนี่ยนะจะอยู่กับเราทั้งวัน คือไม่ drop เลย แล้วก็ทำให้ผิวอะรู้สึกชุ่มชื้นด้วย เพิ่มความสว่างไสวให้กับหน้าเมื่อเวลาแบบผ่านไปด้วยอะผิวเลยอะ
ทำไมมันถึงสวยขนาดเนี้ย สวยจริงๆอ่ะ อันนี้สวยจริงๆแบบสวยจริงๆเลยอ่ะ
ขอลองบ้าง
ลองสิ
มาค่ะทุกคนคะ คนหน้าแห้ง เราจะมาดู
ปิดฝ้าสิ ปิดฝ้าได้ไหม
อันนี้คือกระของเรา เราจะแตะเบาๆ
อืม
อันนี้คือเบาๆเองนะ
อืม อืม
ดูฝั่งนี้ดิ
เนียนมากจริง
อุ้ยเห็นชัดมาก ตื่นเต้น เห็นปะคือ คือตอนครั้งแรกก็ตื่นเต้นแล้วอะ แต่พอมาลองในกล้องให้คนดูอีกที
อ่า
ตื่นเต้น
อืม อืม
เหมือนเดิมเลยอะ
ทีเนี้ยเวลาลงงานผิวอะ ถ้าเกิดคนที่ต้องการแบบงานผิวมากๆ แต่ว่าต้องการการปกปิดด้วยอะ เราอาจจะไม่ต้องแบบลงหนึ่งชั้น สองชั้น สามชั้นเต็มหมด เราอาจจะลงหนึ่งชั้นใช่ไหมคะ แล้วก็อีกชั้นหนึ่งอะแต้มเฉพาะตรงที่
ใช่ แท็บแท็บแค่ตรง
เออ ตรงที่ต้องการปิด ตรงที่เป็นฝ้า เป็นฝ้า เป็นกระ เป็นรอยสิวอะไรเงี้ยเออก็แต้มเฉพาะเป็นจุดเพิ่มเข้าไปได้
หรือเออ เป็นรอยด่างดำ ตัวนี้มีกันแดดด้วยนะ เป็นแบบเอส
มีเอสพีเอฟ
พี เอฟ สามสิบสอง แล้วก็ พี เอ บวกบวกบวก คือก็ป้องกันแดด ป้องกันฝ้า ป้องกันกระที่จะเกิดขึ้นได้ด้วย
อืม ไหนทำดูสิ
เฮ้ย
เจ ร็ว
คน
เร็ว
เหมือนเป็นคนผิวดีครึ่งเดียว เราปิดข้างไหนอะ
ปิดข้างที่ยังไม่ได้ใช้
งงมาก
แล้วอันนี้ที่แบบ
เธอฉันเป็นคนสวย อันนี้คือฉันเป็นคนโสม
ฉันเป็นคนโทรม
ไม่มีความเป็นรู้สึกเป็นแป้งเลยอะจริงๆเป็นแบบผิวผิวแล้วก็ผ่องขึ้นมาเธอทำได้ยังไงอะ
ใช่ใช่ คือ เออ เอาจริงป่ะ อันเนี้ยไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์ ซึ่งแพรเป็นคนใต้ตาคล้ำใช่ป่ะดูดิดูสองฝั่งดิ
อืม
นี่ไม่ได้คอนซีลเลอร์นะ ใช้แค่แป้ง
ทุกคนเห็นความหมองคล้ำแบบฝั่งนี้อะ
เออเออหมองจริง
ชัดมากเลยอะ
โอเค เรามาแต่งทางหน้ากัน คือแพรวอะเคยใช้แล้วก็ไปกินปิ้งย่างเกาหลี <laughs> ใช่
อืม ตัวเนี้ยเหรอ
ก็คือใช้แต่งปุ๊บไปกินปิ้งย่างเกาหลี แล้วกลับห้องมา ก่อนจะล้างหน้าก็รู้สึกตกตะลึง ผิวมันผ่องมาก <laughs> เหมือนที่เคยบอกนะคะว่าคนผิวมันอะพอน้ำมันมันออกมา มันทำให้ผิวอะหมอง แล้วก็ drop ได้ง่ายมาก เออ ถ้าใครเป็นคนผิวมันจะต้องเจอปัญหานี้ ซึ่งวันนั้นที่ไปกินปิ้งย่างมา รู้สึกก็แบบเหมือนน้ำมันยิ่งออกมา มันยิ่งสวยอะมันยิ่งผ่องอะ
เพิ่มความเปล่งปลั่งฮะ
แล้วที่เธอบอกว่าเธอชอบแบบความที่มันแบบ ความที่มันมีความชุ่มชื้นอะ คือมันทำให้ matte แต่ว่ามันยังมีความเล่นแสงอยู่ทุกคนเห็นปะ
คน ทั้งหน้าแล้วอะ
อืม
โดยที่ไม่ลงอะไรเลยอะอยากให้คนตัดต่ออะเอาหน้า before เมื่อกี้มาแปะตรงนี้ว่าแบบเธอ before กับตอนเนี้ย มันต่างกันเหลือเกินอะ เออคุณค่าที่คุณคู่ควร
ไปแต่งหน้า
สวยแล้วไม่แต่งแล้ว
ของจริงอะสวยกว่าในกล้องอีก
จริงเหรอจะชมว่าเราสวยเหรอ
ใช่ ใช่ เธอสวย <laughs> มันเนียน มัน
จริง
นวล มันไม่เป็นแป้ง
มัน เออมันนวลอะ
มันปิดรอยดำได้ด้วย
ใช่
เอางี้นะ <laughs> สวยไม่ภูมิใจ
จริงเราจะแต่งเป็นงานผิวเบาๆนะคะเทคนิคของเรานะคะในการแต่งหน้าแบบงานคิ้วผิวนะก็คือคิ้วอ่ะจะไม่ทา
อืม ใช้ปัด
ใช้ปัดก็คือใช้ใช้มัสคาร่าคิ้ว
เหมือน อืม ไม่เขียน
สีที่ดูเป็นธรรมชาติที่สุดสำหรับเราปัดไปเลยปัดบางๆเห็นปะ ให้มันทรงคิ้วมันแบบมันเป็นทรงที่สวยงามเหมือนเราตั้งใจ ต่างกันนะต่างกันอยู่คิ้วนะคะแค่ปัดแค่เนี้ยให้มันเป็นทรงที่ดี
อืม อืม
ส่วนตาก็ไม่ทาอะไรเลย
โอเค
แต่เราจะเขียนขอบตาฝั่งข้างหลังนิดหน่อยให้มันดูมีมิตินะคะเราจะเขียนแค่หางตาอย่างนี้ขึ้นมา แล้วก็ใช้ใช้นิ้ว นี่นะเสร็จแล้วสำหรับตา
แก้ม
แก้มก็ใช้เป็นลิปสติกที่เป็น tint
อืม
หรือไม่ก็ครีม เป็นครีมบลัชเพราะว่า
ครีมบัต
หน้าเราจะได้ดูแบบธรรมชาติก็แตะไปเลย
อืม
แล้วก็วนไปวงกลมตรงนี้
อืม
มันจะได้ดูเด็กๆนะคะ
อืม
วนวงกลมเสร็จปุ๊บอะปลายๆก็ลากขึ้นมาตรงนี้นิดนึง ให้ดูเหมือนแบบ
อืม
อุ๊ sunburn เป็น เป็นกีฬากลางแจ้งเงี้ย เบาๆ
อืม เอ่อ สำหรับคนผิวมันนะคะ เอ่อ ตัวปัดแก้มอ่ะ บางทีถ้าใช้ครีมบลัชอ่ะ แล้วมันอาจจะไม่อยู่ พอเราเป็นคนหน้ามันใช่ป่ะ เออ ถ้าเกิดต้องใช้เป็นฝุ่นอ่ะ อยากแนะนำแบบแปรงในการปัดแก้ม เป็นแปรงที่แบบหัวแบบเนี้ยมีความแบบเออ
มีความฟูเหรอ
มีความฟูอ่ะ ทุกคนเห็นป่ะอันเนี้ย คือมันดีมาก มันเป็นแปรงที่เหมือนมันทำให้เกลี่ยง่ายอ่ะ สำหรับคนที่แบบแต่งหน้าไม่เก่งอ่ะ คือดีมาก
พอแก้มไปแล้วก็ปากนะคะ
ก็จะดูธรรมชาติ
ปากก็จะใช้สีที่มันมีความตุ่นๆ เลยขอบปากมานิดนึง พอเลยขอบปาก ปากก็จะดู นี่คืองานผิวของเราทั้งสองคนจริงๆนะคะ พื้นฐานผิวมันนะคะ พื้นฐานผิวแห้งแต่ใช้ได้ทั้งคู่จริงๆ
อืม
ยืนยันตรงนี้ งานผิวสุดๆเลยอ่ะ อันนี้ไม่ใช้คอนซีลเลอร์
อืม
ไม่ใช้รองพื้น ไม่ใช้แป้งใดๆ ใช้ตัวนี้ตัวเดียว คือเหมาะมากสำหรับคนแบบเร่งรีบเนาะ เพราะมันเร็วมากแล้วก็ใช้ง่ายมาก
อืม คือ จะสรุปข้อดีของตัวนี้ให้นะคะอย่างแรกเลยคือเนื้อมันอะดีมาก
อ่ะ
คือเนื้อนุ่ม
อืม
แล้วก็พอลงผิวอะเนียนไปกับผิว
อืม
สองที่แพรชอบมากแบบสุดๆ คือมันไม่เป็นแป้งเลยหลังทาเสร็จ
ใช่ เนี่ย ให้ดู
สามก็คือปิดรอยได้เฉยเลย
ใช่ แต่ยังเป็นงานผิว
เออ คือถ้าปิดรอยใต้ตาดำเขาได้อะ ก็คือ <laughs> ที่สุด สี่ก็คือให้ความผิวที่แบบเป็นผิวที่ดีอะ
ผิวจริงๆ
เออ เป็นผิวแพงที่แบบ
ที่ไม่เป็นแป้งอะ
สวยอะ
ที่เป็นแบบ เธอผิวดีอะ
อืม อืม
ใช่ ฉันยอมรับอย่างเงี้ย
Covermask Moisture Veil lx นะคะ ตัวนี้มีทั้งหมด หกสีด้วยกัน
หก
หก เฉดก็ไปเลือกได้นะคะ
อืม
แล้วก็ตลับนึงเนี่ยราคาอยู่ที่ สองพันสองร้อย บาท แต่ว่าทีเนี้ยเขาจะมีขายแยกเป็นเคสเฉยๆแล้วก็มีขายแยกเป็น
อืม
refill
ใช
ถ้าซื้อ
่
refill เนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย บาท อืม แต่ถ้าตัวเคสกับตัวพัฟอะ
อ่ะ
เจ็ดร้อย บาท
ตัว Covermask นะคะ รุ่น Moisture Veil lx นะคะ
Moisture
แล้วก็รับรองว่าทุกคนต้องชอบ
สวยอ่ะ เนี่ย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 เห็นปะว่ามันอ่ะ ยังมีความเล่นแสงอยู่ สวยอ่ะ ทุกคน ผิวสวยมาก